ข่าวเด็ด789 เพชรสมานหลั่งน้ำตาเสียแชมป์หลังเกมเพชรสมานสอสมานการ์เมนต์แพ้คะแนนปานเทพวีเคเขาใหญ่ เพชรสมานหลั่งน้ำตาสุดเสียดายพลาดโดนหมัดนับ8เสียแชมป์122 ปอนด์เวทีมวยช่อง7สี ถ้าเป็นไปได้อยากรีแมตช์แต่ขอไปทำฟอร์มก่อน ขอโทษทีมงานและขอโทษ FC ทุกคนด้วยครับ แสงมณี PK แสนชัย muaythai ยิม แสงมณีโพสต์เฟซบุ๊กว่า ตอนนี้ผมได้มาอยู่ PK แสนชัยเต็มตัวแล้วนะครับ แม่แอนได้มาซื้อสิทธิ์ผมที่เหลือปีกว่าๆจากป๋าสมานแล้วนะครับ จากนี้ไปใช้ PK แสนชัย muaythai ยิม ขอบคุณป๋าสมาน ขอบคุณเสี่ยเต้ ขอบคุณทุกคนที่อยู่ด้วยกัน กับเวลาปีกว่าๆที่ผ่านมา ซึ่งทางเสี่ยสมานก็หวังและมั่นใจว่าค่ายมวย PK แสนชัย muaythai ยิม ซึ่งมีความพร้อมทั้งทีมงานและบุคลากร จะสามารถสร้างอนาคตทางการมวย ให้แสงมณีได้เป็นอย่างดี ควันหลงแสงมณียังงง หลังตะเภาแก้วเอาชนะคะแนนเฟอร์รารี่ลงมาได้ในศึกสตูลซุปเปอร์ไฟท์วันที่ 9 พฤษภาคม 2565 ที่ผ่านมา แสงมณีได้โพสต์เฟซบุ๊กส่วนตัวว่า ผมดูเฟอร์รารี่ชนะเยอะเลย แต่น้ำเงินต่อดูมวยไม่เป็นแล้ว ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ จบ มวยเด็ด789 จัดให้แจกตั๋ว 100 ใบ ศึกเพชรยินดี มวยมันสนั่นเมืองวันที่ 12 พฤษภาคมนี้ ณ เวทีมวยราชดำเนิน โปรโมเตอร์เสี่ยโบ๊ทณัฐเดชวชิรรัตนวงศ์จัดเอาไว้อย่างยิ่งใหญ่ในรอบ 2 ปี เพจมวยเด็ด789 แจกบัตรเข้าชมให้ FC จำนวน 100 ใบ ตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา สามารถมารับได้ที่หน้าสนามมวย มาก่อนได้ก่อนหมดแล้วหมดเลยเพียง 100 ใบเท่านั้น ขอให้แฟนมวยรับทราบโดยทั่วกัน โดยกติกาต้องแชร์โพสต์รูปที่อยู่ในเพจมวยเด็ด789 และแคปหน้าจอเอามาคอมเมนต์ใต้โพสต์ ย้ำโพสต์ที่อยู่ในเพจมวยเด็ด789 เท่านั้น มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในนัดที่ยิ่งใหญ่ของวงการมวยกันครับ ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารในวงการมวยง่ายๆ เพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อน เพียงเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน